นะคะว่าการที่เราทำอาหารโชว์ ดาวมีเจตนา คืออยากจะบอกให้เพื่อนๆที่ทำอาหารขาย ได้รู้ว่าดาวมีส่วนผสมอะไรมั่งในการที่ดาวทำกับข้าว เพื่อที่เขาจะเอาสูตรที่ดาวทำอาหาร ที่ลงในคลิปอะไปทำอาหารขายได้จริงๆ และดาวก็ทำขายแล้วลูกค้าก็ชื่นชอบและติดอกติดใจดาวก็ขายดีจริงๆ และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงจะพิสูจน์ได้นะคะว่าดาวขายมาจนดาวสามารถจะซื้อบ้านถึงแม้จะไม่ได้แบบว่าเป็นคฤหาสน์ใหญ่โต สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของดาวทุกคนนะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ที่ฝนตกตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็อากาศก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ที่ดาวอยู่นี่นะคะ ที่ควีนแลนด์อากาศก็จะเป็นช่วง winter นะคะ เข้าช่วงหน้าหนาว อ่า วันนี้ดาวก็จะมา ชี้แจงหรือว่าตอบคำถามดราม่านะคะ ที่มีเข้ามาในคอมเมนต์ที่ดาวทำคลิปวิดีโอ อ่า มีบางคนสงสัยว่าดาวอ่ะ ทำไมไม่ใส่หมวก ใส่ถุงมือ แล้วก็ใส่ ชุดยูนิฟอร์มทำกับข้าว ผิดกฎระเบียบหรือเปล่า อันนี้ดาวจะขอบอกนะคะว่าไม่มีกฎระเบียบ ใดๆนะคะ ต้องบังคับให้คุณใส่หมวก แล้วก็ถุงมือ แล้วก็ใส่ยูนิฟอร์มเชฟในการทำกับข้าว หรือเพราะว่าตัวดาวเองเป็นเจ้าของร้าน แล้ว คนที่เห็นที่คนที่ใส่หมวกใส่ถุงมือใส่ยูนิฟอร์มน่ะ อ่า เป็นพนักงานหรือว่าเป็น staff ในร้าน คนทำงานในครัวในร้านนั้นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานนะคะ เจ้าของร้านเขาอาจจะมีกฎระเบียบข้อบังคับว่าพนักงานที่ทำอาหารในร้านอาหารนั้นต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นยูนิฟอร์มของเชฟ ถุงมือ แล้วก็ใส่หมวกเพื่อว่าให้แบบว่าดูดี แต่ว่าตัวดาวเองก็คือเป็นเจ้าของร้าน แล้วก็คือเราทำกันแบบครอบครัว และดาวก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะว่าดาวและก็แฟน แล้วก็ลูกชายดาวที่ทำงานในครัว สะอาดพอค่ะ เราทุกคน สะอาด แล้วก็เพื่อให้แน่ใจนะคะว่าความสะอาดของเราน่ะจะไม่ไปแปะปนเปื้อนทำความสกปรกให้กับอาหารที่เราทำอะนะคะ ตัวดาวเองเป็นคนติดล้างมือมาก หยิบจับอะไรนิดหน่อยดาวก็ล้างมือล้างมือ บางทีล้างมือจนมือเนี่ยแห้งซีดไปหมด แล้วตัวแฟนดาวเองนะคะ ก็ไม่ดูดบุหรี่ นะคะ แล้วเวลาเราเข้าไปทำงานในครัวเนี่ย เราจะไม่ได้ไปจับสิ่งอื่นเลย นอกจากอาหารของลูกค้านะคะ อันนี้มั่นใจได้นะคะ และในเรื่องของอ่าเครื่องไม้เครื่องมือในการทำกับข้าวนะคะ กระทะเนี่ย หลังจากทำอาหารเสร็จ ดาวให้ลูกดาวล้างทุกครั้ง แม้แต่พวกตะหลิวหม้อ ดาวผ่านการล้างทุกครั้งค่ะ อันนี้ให้ให้มั่นใจนะคะว่าสะอาดและก็ถูกหลักอนามัยนะคะ ไม่ต้องมาโฟกัสที่ว่าดาวใช้มือหยิบจับอาหารอาหารให้ลูกค้านะคะ ที่นี่เขาค่อนข้างที่จะเคารพสิทธิของแต่ละบุคคลนะคะ ดังนั้นกฎระเบียบกติกาในการใส่ถุงมือหรือการหยิบจับอาหารทำอาหารให้ลูกค้า ที่นี่ไม่มีกฎระเบียบข้อบังคับใดๆทั้งสิ้นน่ะนะคะ แล้วก็มีอีกดราม่าหนึ่งที่ตอนที่ดาวทำกับข้าวโชว์ในครัวนะคะ เป็นคลิปของอ่าข้าวผัดหรือว่าอ่า ผัดไอเป็ดเป็ดผัดพริกผัดพริกดักอะนะคะ แล้วดาวหลังจากทำอาหารเสร็จแล้วดาวก็ชิมอาหารให้ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ บอกให้รู้ถึงรสชาติของอาหารว่ารสชาติอาหารออกมาจะเป็นแบบไหนอ่าเข้ามาดราม่าว่าทำไมถึงกินข้าวในครัว ถ้าเป็นประเทศอ่า อื่นๆนะ คงจะแบบ เจอเจอแบบว่ามีปัญหาไปแล้วแม้แต่ดื่มน้ำหรือกินข้าวก็ไม่ได้ในครัวอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็ต้องบอกไปตามตรงอีกและอีกเหมือนกันนะคะว่าไม่มีกฎระเบียบใดๆห้ามไม่ให้กินข้าวหรือว่าดื่มน้ำในครัวนะคะ อันนี้ไม่มีนะคะ ไม่เชื่อก็ไปลองไปเสิร์ชหาเกี่ยวกับกฎกติกาในการทำอาหารในออสเตรเลียดูนะคะ ว่าเขาไม่มีกฎระเบียบบังคับให้คุณไม่ให้กินข้าวหรือว่าดื่มน้ำในครัว แต่อีกกรณีนี้ก็คือกรณีที่ดาวทำกับข้าวในครัวนะคะ ที่ทำโชว์ดาวถึงกินข้าวแล้วก็ดื่มน้ำโชว์เพื่อนๆ เอฟ ซี แต่ว่าเวลาที่เราทำอาหารจริงๆในครัวเนี่ย ดาวไม่มีเวลามานั่งกินข้าวดื่มน้ำหรอกค่ะ เพราะว่าร้านดาวยุ่งมากจริงๆ ขนาดไอ้แคมม่านี่นะคะ กล้องเนี่ย อ่า คนคนที่คอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมดาวไม่เอาไปถ่ายลูกค้าที่กินข้าวข้างนอก ให้ดูว่าคนเยอะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ดาวมีกล้องแค่ตัวเดียวนะคะ ถ้ากล้องจับดาวที่ทำกับจับจับจับถ้าถ้ากล้องจับดาวที่ทำกับข้าวในครัวอยู่เนี่ย ดาวก็จะไม่มีกล้องไปจับลูกค้าที่เข้ามาสั่งอาหารแล้วก็มานั่งกินหรอกค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนะคะสำคัญอย่างหนักในออสเตรเลีย คุณไม่สามารถที่จะเอากล้องไปถ่ายคนนู้นคนนี้มั่วซั่วได้นะคะ อันนั้นผิดผิดระเบียบผิดกติกาผิดสิทธิมนุษยชนนะคะ เขาอาจจะแจ้งตำรวจจับคุณขึ้นมาก็ได้ และก็ดาวก็ไม่อยากจะไปมีปัญหานะคะ เอากล้องไปถ่ายอ่าลูกค้าที่มานั่งกินข้าว แล้วตำรวจมาจับดาวอย่างเงี้ยอ่าดาวก็คงจะไม่เอา หาหาเรื่องใส่ตัวเองหรอกนะคะ แต่ถ้าคลิปหนึ่งที่แฟนดาวถือกล้องแล้วก็ถ่ายลูกชายอ่าเอาอาหารไปส่งให้ลูกค้า อันนั้นคือขออนุญาตเขาแล้วนะคะว่าเออเรามีการทำ YouTube แล้วก็อ่าอยากจะโฟกัสให้ลูกค้าได้เห็นว่าเวลาลูกชายเอาอาหารไปส่งอ่ะเขาทำยังไงเขา ขอบคุณลูกค้ายังไง อันนี้เขาก็โอเค เพราะนั่นคือลูกค้าที่สนิทกันค่ะ แต่ทุกลูกค้าที่มานั่งกินน่ะนะคะ คุณต้องขออนุญาตเขาก่อน ว่าคุณจะต้องถ่ายเขาลงโซเชียล ถ้าเขาไม่อนุญาตนะคะ คุณไม่สามารถที่จะเอากล้องไปถ่ายคนนู้นคนนี้ได้นะคะ ฝากถึงคนที่จะมาเที่ยวออสเตรเลีย แล้วก็คนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ถ้าคุณไปถ่ายติดคนโน้นคนนี้โดยที่เขาไม่อนุญาตนะคะ คุณจะมีปัญหาขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ผ่านแล้วนะคะ ดราม่า อ่า เรื่อง ชุดแต่งกายทำกับข้าว เรื่องถ่ายรูป อ่า ลูกค้าที่นั่งกิน แล้วก็เรื่องไอ้กินอาหารในห้องครัว และมาอีกดราม่าหนึ่งนะคะ ที่ อ่า เพิ่งเกิดขึ้นกับไอ้คอมเมนต์ที่ ดาวอ่ะทำอาหาร แล้วดาวก็ อ่า ส่วนผสมวัตถุดิบที่ดาวใช้ อันนั้นก็จะมีในส่วนผสมของ ผงชูรสใช่ไหมคะ ดาวขอบอกไว้เลยนะคะว่าการที่เราทำอาหารโชว์ อ่า ดาวมีเจตนา คืออยากจะบอกให้เพื่อนๆที่ทำอาหารขาย ได้รู้ว่าดาวมีส่วนผสมอะไรมั่งในการที่ดาวทำกับข้าว เพื่อที่เขาจะเอาสูตรที่ดาวทำอาหาร อ่า ที่ลงในคลิปอะไปทำอาหารขายได้จริงๆ และดาวก็ทำขายแล้วลูกค้าก็ชื่นชอบและติดอกติดใจ ดาวก็ขายดีจริงๆ และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงจะพิสูจน์ได้นะคะว่าดาวขายมาจนดาวสามารถจะซื้อบ้าน ถึงแม้จะไม่ได้แบบว่าเป็นคฤหาสน์ใหญ่โต แต่จากผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีรายได้มาจากการขายอาหาร สามารถซื้อบ้าน อ่า สร้างครอบครัวเอาลูกมาจากเมืองไทย ส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆ อันนั้นก็คือว่าความภาคภูมิใจของดาวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่า สิ่งที่ดาวได้มาจากร้านอาหารที่ดาว ทำสูตรที่ดาวปรุงนั่นเลยค่ะ บอกเพื่อนๆ ดาวก็ยังสามารถซื้อที่ได้อีกแปลงหนึ่งนะคะ เอาไว้ดาวขับรถไปดูที่แล้วจะปลูกบ้าน ดาวจะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะว่าที่ที่อีกแปลงหนึ่งที่ดาวปลูกอ่ะ ที่ดาวซื้ออ่ะ ที่จะปลูกบ้านให้นักท่องเที่ยวเที่ยวอ่ะ เป็น เป็นทรัพย์สินอีกทรัพย์สินหนึ่งที่ดาวได้มาจากการขายอาหารเหมือนกันค่ะ และก็มีคนที่พูดมานะคะว่าเพิ่งเคยเห็นแบบ ครัวบ้านๆในเมืองนอก อ่า ดาวไม่เข้าใจความหมายนะคะว่าครัวบ้านๆในเมืองนอกของ ของเขาหมายความว่ายังไง ครัวบ้านนอก อ๋อ ถ้าพูดถึงครัวบ้านนอกก็ถูกต้องนะคะ เพราะว่าดาวก็ยอมรับว่าดาวเป็นคนบ้านนอกค่ะ เป็นผู้หญิงบ้านนอก เป็นคนที่มาจากร้อยเอ็ดนะคะ ดาวมาจากร้อยเอ็ด ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนะคะ กรุณากลับไปดูคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ว่าดาวก็ไม่ได้โกหกว่าดาวไม่ใช่คนบ้านนอก ดาวก็บอกอยู่แล้วว่าการที่ดาวออกแบบห้องครัว ออกแบบร้านอาหาร ดาวออกแบบง่ายๆ ดาวใช้ลงเงินเงินลงทุนเริ่มแรกแค่ สามหมื่น เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียเท่านั้นเองดาวก็สามารถเปิดร้านอาหารได้ ดาวอยากจะแสดงอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆที่กำลังจะเปิดร้านอาหารไทยในออสเตรเลียที่ทุนไม่เยอะว่าการออกแบบการตกแต่งทำยังไงทำขึ้นมาง่ายๆให้ถูกหลักให้ถูกกฎระเบียบของไอ้เจ้าหน้าที่ที่เขาอ่าให้กฎระเบียบมาอันนั้นก็เพียงพอแล้วคุณไม่สาคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินแสนของอ่าดอลลาร์ออสเตรเลียมาเนรมิตห้องครัวให้สวยหรูคุณทำง่ายๆทำขึ้นมาให้สะอาดสะอ้านคุณก็สามารถที่จะทำเงินจาก ร้านอาหารของคุณได้อันนี้วันนี้ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะคะเพราะว่า ฟังเห็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะคะเรามีเจตนาที่จะทำคลิปออกมา ให้เพื่อนๆได้ดูสื่อให้ดูว่าดาวมีวิธีการทำงานยังไงทำกับข้าวยังไงใส่อะไรมั่งส่วนผสมอะไรมั่งแล้วมาเจอคอมเมนต์ที่แบบว่าอ่าใส่ใส่แต่ผงชูรสใส่แต่รสดีมิน่าล่ะรสชาติอาหารถึงได้อร่อยเวอร์ อันนั้นก็ถูกต้องนะคะคุณทำอาหารขายคุณก็ต้องทำอาหารให้รสชาติดีอร่อยเวอร์ค่ะแต่ส่วนผสมที่ดาวใส่แค่อย่างละหนึ่งช้อนชาถามว่าอย่างละหนึ่งช้อนชานี่มันจะทำร้ายใครได้ไหมคะตัวดาวเองดาวกินมาตั้งแต่เกิดนะคะผงชูรสกับคนอร์ดาวก็ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ดาวกินอะไรดาวก็ใส่นั้นนะคะให้ลูกค้า อะไรที่ดาวใส่ดาวโชว์ว่าดาวใส่จริงดาวไม่มีโกหกค่ะอะไรที่ดาวไม่ได้ใส่ก็คือไม่ได้ใส่ไม่ต้องมาอ่าพูดแบบคอมเมนต์กันแน่กันแหนอันนี้ไม่อันนี้ก็ไม่ชอบนะคะคือถ้าคอมเมนต์ไหนที่ไม่ดีนะคะต้องขออนุญาตลบออกจากคลิปนะคะเพราะว่า ทำคลิปวิดีโอขึ้นมาทำงานก็ว่าเหนื่อยแล้วเราก็อยากจะทำคลิปวิดีโอขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เห็นได้ดูการทำงานใน ในห้องครัวการธุรกิจร้านอาหาร ไทยในออสเตรเลียในเมืองนอกอ่ะเขาทำกันยังไงเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะสื่อให้เพื่อนๆได้เห็นถึงความจริงใจของดาวที่มีในการทำคลิปนะคะไม่มีการต่อหน้าว่าใส่อย่างนี้ลับหลังแล้วไปใส่อย่างนั้นไม่ค่ะแต่ต่อหน้าแต่งตัวอย่างนี้ลับหลังแล้วอ่าใส่อย่างนั้นทำกับข้าวไม่ค่ะดาวทำยังไงดาวใส่ยังไงดาวปรุงยังไงดาว โชว์ให้เห็นในคลิปวิดีโอของดาวนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้ที่เข้ามาแบบพูดเรื่องดราม่าแล้วก็ซีเรียสต้องขอบคุณ เอฟ ซี ดีๆทุกๆคนนะคะที่ส่งกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ดีๆมาให้ดาวกับแฟนทุกครั้งที่ดาวอ่านคอมเมนต์ดีๆทำให้ดาวมีกำลังใจในการทำคลิปออกมาค่ะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวกับแฟนด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊าย